โค้งสุดท้ายก่อนลา พิศวาสฆาตเกมส์ เรตติ้งดิ่งหนัก มาถึงตอนจบยังแพ้ ‘บ่วงวิมาลา เรียกได้ว่าฟาดฟันกันมานานสำหรับละครสองช่องใหญ่ อย่างช่อง 3 และช่อง 7 ที่ได้ส่งละครน้ำดีอย่าง พิศวาสฆาตเกมส์ และละครเรื่อง ‘บ่วงวิมาลา ลงจอพร้อมกัน โดยทั้งสองเรื่องต่างมีเรตติ้งสูสีกันมาเรื่อยๆ แม้ละครช่อง 3 อย่างพิศวาสจะจบลงก่อน แต่มีละครอย่าง ‘บ่วงวิมาลา ที่มีกระแสดีจากเหล่านักแสดงและฐานแฟนคลับจากละครเรื่องก่อนหน้านี้ ที่เป็นภาคเริ่มต้น ทำให้ละครใหม่ช่อง 7 สามารถตีตื้นได้อย่างง่ายดาย และอาทิตย์นี้ก็ยังเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายของละครช่อง 3 เรื่องที่พระเอกหนุ่มอย่างเจมส์จิ และนางเอกใหม่แกะกล่องอย่างจีน่ามาประกบคู่กัน แต่ดูเหมือนว่าสองตอนสุดท้ายจะไม่สามารถล้มแชมป์อย่างละครช่องคู่แข่งได้ เพราะการมาครั้งนี้ออกอากาศตรงกับวันจันทร์และอังคาร ที่ตรงกับช่อง 7 ที่ได้ลงจอเรื่อง ‘บ่วงวิมาลา โดยพระนางทั้งสองเรื่องกระแสแรงมากจริงๆ อย่างเข้มหัสวีร์และมุกดานรินทร์รักมาประกบคู่กันอีกครั้ง เพื่อเรียกความฟินและถือเป็นไม้เด็ดของช่อง 7 อีกทั้งนางเอกสาวของเรื่องอย่างปูเป้ก็ถูกดราม่าเรื่องหน้าตาอีกด้วย มาถึงโค้งสุดท้ายของละครเรื่องนี้ต้องมานั่งลุ้นว่าตอนจบของละครเรื่องพิศวาสฆาตเกมส์จะมีอะไรหักมุมให้แฟนๆได้ติดตามกัน และทางละครของเรื่อง ‘บ่วงวิมาลา แถมจะดูเข้มข้นขึ้นมากๆ เพราะละครเรื่องนี้เดินทางมาถึงกลางเรื่องแล้ว